สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ วันนี้ป้าบัวอยู่บ้านห่อหมกหน่อไม้ค่ะ เนี่ยค่ะ อ้าวปิดไว้ก่อนเนาะนี่ ห่อหมกเสร็จแล้วแล้วก็กินข้าวนี่กำลังบ่ายโมงค่ะ นี่บรรยากาศในนี้อยู่บ้านนะคะ <laughs> นี่บรรยากาศบรรยากาศ บ้านป้าบัวอยู่นู่น อันนี้บ้านน้อง อยู่นี่มาห่อหมกด้วยกัน ชมบรรยากาศบ้านนอก หน้าฝน อันนี้พี่ใหญ่
ขอบคุณนะคะ
ไปรับมาห่อหมก ไปรับมาห่อหมก นี่ค่ะ อันนี้สุกไปชั้นนึงละ นี่วันนี้ห่อใหญ่ หมกใหญ่ ห่อหมกหน่อไม้ไผ่ตง
ลดลดมันก็ออกออกวะ
ห่อคนเดียวก็เหนื่อยค่ะ แล้วก็มันใช้ ไอ้ที่ว่า เครื่องมันที่ใส่เนี่ยก็มีหอมเนาะ ตะไคร้ กะทิ ปลาร้า น้ำยานาง ข้าวเบือ แล้วทำคนเดียวนี่โอ้เหนื่อยค่ะ กว่าจะได้ห่อ กว่าจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เหนื่อยค่ะ ก็เลยต้องทำด้วยกัน สามัคคีกันค่ะนี่ อันนี้พี่ใหญ่ อันนู้นน้องเล็กต้องหันหลังค่ะ น้องเล็กไม่ไม่ชอบออกกล้อง <laughs> อันนี้พี่ใหญ่เรา นี่อู้วันนี้ห่อใหญ่หนักตึ้งเลย
ห่อใหญ่แล้วนะ
เออสามขีดพุ่นนะมั้ง
โอ้สามขีดอยู่หรือ
<laughs> มาจ้าคนละหมกละหมกนี่ โอ้ยข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวตุ้ย
แกะให้เขาดูเลย
โอ้แกะเขาดูอีก <laughs> น้องบอกแกะเขาดู โอ้เนาะมามามา แกะเขาดู
แกะให้เขาดูสักหน่อยจะเป็นตาหน้าอร่อยไหมคะ
เออ สูตร สูตรนครไทยคือไม่ไม่ใส่พริกค่ะ คือเราจะ ทอดพริกคั่วพริกกิน กินแก้มเนาะก็แล้วก็ใบชะพูเนี่ยค่ะ นี่
น่าอร่อยไหมคะสวัสดี
น่าอร่อยไหมคะ นี่ เป็นหน่อไม้ไผ่ตงค่ะ หน่อไม้ไผ่ตงจะออกปีละครั้งเนาะ เป็นหน่อไม้ หน่อไม้แบบ ออกปีละครั้งไม่เหมือนไผ่กิมซุงนี่จะออกตลอดทั้งปีถ้ามีน้ำ ไผ่ตงนี่ปีละครั้งนี่ สับอ่อนๆแล้วก็ต้มค่ะต้มให้จืด
โอ้ ทุเรียนนี่น่ากินจังเนาะตาเดียวเอ้ย
<laughs> เนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวตุ้ย <laughs> นี่
เนี่ยจิ้มอร่อย ปั้นปั้นข้าวเหนียวจิ้มตัวเนาะ
ใช่แล้ว ข้าวเหนียวตุ้ย ดูคลิปเหรอ ดูคลิปเขาใช่ไหม
ดูคลิปเขา
สองชั้นวันเนี้ย ก็แบ่งกันไปกินทำคนเดียวเหนื่อยนะคะ กว่าจะได้นี่โห หันซ้ายหันขวา หันหน้าหันหลัง นี่ป้าบัวขอสามนาทีค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ